มองหน้าต่าง เมื่อวานเขามีงานแต่งกัน คนรวยแบ่งโอ้ยมันเย็นแฟนฉัน หัวใจมันสั่นมันมีไปมันหัวใจ ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว นอนไม่หลับจับใจ เต้นไหวเหมือนมีใครเคียนตี มองอีกครั้งเห็นเขานั่งจูจี โตใครกันนี่ทำอย่างนี้บ้างไหม ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว
ทางนี้เขาจะกลับก็ให้ทางนี้ไปเลย
มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตา ตรงนั้นนวลตรงนอนนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะมา แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว
ไม่เป็นไร
ขอขโมยซีนหน่อย
ปล่อยธรรมชาติ ใครจะเดินเข้าออกหรือออกได้ไม่เป็นไร
ขออนุญาตแล้วขออนุญาตครับ
เมื่อกี้เขาฝรั่งฝรั่งร้องเพลงดีๆทำไมกลายเป็นบ้าวะ
หลายพันหลายพัน
ครบแล้วนะ ได้กันครบแล้วนะ
ครบแล้ว ครบแล้ว หมดแล้ว
มองเขาดับไฟนอน กอดหมอนนึกแล้วนอนหลับตา ตรงนั้นนวลตรงนั้นนิ่มตรงนี้ขา โอ้ยใจจะมา แล้วต่อมาจะมีอะไร ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว